นิ่มๆนวลๆนี่แหละ นั่นแหละจึงว่าให้ฝึก <coughs> วิธีการมันนั่นให้เมินตาเฮ็ดได้บ่ได้ให้หลับตาเด้
ส่วนมากหนูหลับตา
นั่นเห็นบ่ล่ะมัน
ถ้าเหมือนมัน ถ้าหลับตาผันพอได้ ผันเหมือนเราเป็นคือคิดค่ะ
บ่มันบ่ทันได้มีเครื่องอยู่เด้อ มันบ่ทันได้มีวิธีการ พวกเจ้าสมาธิเข้าใจว่าต้องไปนั่งเงียบๆอยู่ผู้เดียวบ่เว้ากับคน ฮอดยามจังซั่นก็ มีอยู่นิดหน่อย แต่ส่วนมากเฮาสิใช้ชีวิตอยู่กับคนมากกว่าแม่นบ่ล่ะ จึงหาวิธีระงับบ่ให้ความคิดเกิดขึ้นก็เลยมาอยู่กับลมนี่อยู่กับอันนี้ แต่เฮ็ดเป็นแล้วลมมันก็บ่จับดอกพี่มันมาจับพี่โลด มันสินึบๆๆอยู่พี่ความคิดของเฮาสิประคองความรู้สึกเฮาไว้เด้บัดนี้ มันสิประคองบ่ให้คิดออก เลยเฮ็ดงานสบาย เลยบ่ได้รำคาญไผเลยบ่ได้ไปหาตำหนิไผ อันนี้ไปหาติผู้นั้นติผู้นี้เดี๋ยวไปเห็นหยังติเบิดเอาโลด
บ่อยากเหลียวเบิ่งหยัง
ดึงเข้ามาเบิดเอาโลดอิหยังอิหยังก็ดี มาฝึกบัดนี้วิธีการ ให้พวกเจ้านั่นน่ะ นั่งท่าสบายโลดบ่ต้องอิหยังมาก เหลือบตาบ่แม่นหลับเหลือบตาลงเบิ่งปลายจมูกเจ้าของ มันเห็นต้องมั่งอยู่ดอก ก็หายใจเข้า ออกเข้าออกธรรมดาธรรมดาอย่าหลับตา นี่มันชินเห็นบ่นั่นน่ะอย่าหลับตา
ฝึกแต่หลับ
ให้เมินตา
ตาบ่เคยตา
เมินตาแต่ว่าเหลือบลงเบิ่งนี่นะเหลือบลงหน่อยๆเห็นลางๆเหลือบลงหน่อยๆเหลือบตาลงหน่อยๆส่วนมากมันอยากหลับมัน หายใจเข้า หายใจออกทำความรู้สึกว่าลมเข้าอยู่ในโพรงจมูก มันสิอยู่หม่องกระดูกอ่อนในจมูกเข้านี่ดอกลมนะ ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอย่าหลับตาเด้อให้เหลือบตาเหลือบซื่อๆเด้เมินตาเหลือบเบิ่งจักหน่อย แล้วมันสิมีความรู้สึกอันนึงนิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างนี้ นิ่มๆนวลๆสิเป็นอยู่ๆเข้ามั่งต้นๆมั่งนึบๆมั่งก็แล้วแต่ว่าไป ฝึกทำไมอีนั่นก็เลย เมื่อนั่งเบิ่งอยู่หั่นบ่เหลือบตาลงไปเบิ่งปลายดังเจ้าของหั่น มันเลยเห็นลางๆดอก นาที2นาทีมันก็เป็นเด้มันบ่ได้ยากเด้ จับจุดถูกแล้ว มีความรู้สึกบ่ ความรู้สึกมันสิเป็นนวงๆอยู่ล่างกลางคิ้วเฮาหรือสันจมูก นึบๆดอก เป็นบ่ ถ้ามันเป็นแล้วบัดนี้หายใจลึกยาวๆเลยบัดนี้ หายใจเข้าลึกๆลึกเข้าอีกก็ค่อยออกลึกเข้าอีกก็ค่อยบ่เหลือบตาก็ได้เด้บัดนี้ ปล่อยตาธรรมดาบ่หาแต่เหลือบตาปล่อยตาธรรมดาแล้วหายใจเข้ายาวลึกเข้า ชัดเจนบ่บาดนี้ ขึ้นกลางหน้าผากกลางคิ้วหรือกลางหน้าผากบ่ นั่นแหละนั่นแหละเอิ้นว่าทรงฌานอันนั้นแหละอาการปีติ นี่แหละที่ว่าอันอุณาโลมอุณาโลมคืออันนี้แหละเด้อ
หยอดเนี่ยน้องเขายังมี
พวกเจ้าบ่ทันได้ ฝึกแบบนี้ตัวนี้ บัดนี้เจ้าไปฝึกเอาเรื่อยๆบัดนี้ทำงานเจ้าก็
หลายพากันหยอดพากันหยอด
เหลือบตาปั๊บหายใจเข้าปั๊บมันเกิดปั๊บ
ข้าวมาหยอดน้ำข้าว
จับความรู้สึกนี่เลยก็ได้
ต้องเขามาท่า
ถ้ามันหายก็กลับมาลมใหม่เฮ็ดคือแบบเฮ็ดคือเริ่มต้นนี่เด้อ
ท่าน้ำพ่อใหญ่
ง่ายบ่2 นาทีหนึ่งเด้ล่ะ
จ้า
<laughs> จังซั่นแล้ว2 นาทีหนึ่งเด้ล่ะ
จ้า หนูฝึกกับหลวงพ่อ
เอาค่ะ
อยู่นี่ได้จ้ะแต่อยู่ไปเฮ็ดเองโดนค่ะก็สิ
เฮาคิด
ยกใส่หัว
ก็สิได้ค่ะ
หาแม่นบ่วะจังใดวะแบบใดวะนะ
อันนี้นึ่ง นิ่งคือลึก <laughs> ฟังแต่ลมหายใจ
จังซั่นแล้ว แม่นนั่นแหละนั่นแหละ
แม่นบ่เจ้าค่ะ
นั่นแหละแม่น เฮาสิเบิ่งลมหายใจของเฮาเข้าออกเข้าอันนี้ก็คือนึบนึบนึบผิดเห็นบ่ล่ะนั่นแหล้วส่ำนั้นหนึ่ง บัดนี้ทำงานเจ้าก็ทำงานกับอันนี้ล่ะ เจ้าสิบ่ค่อยคิดนำไผดอกบัดนี้ มันบ่อยากหัวซาคนนั้นเฮ็ดนั่นคนนี้เฮ็ดนี่เว้าจังซั่นจังซี้มันบ่ดึงมันบ่เก็บเข้ามาเว้า บ่เก็บเข้ามาคิด นั่นแหละ นี่แหละเขาเอิ้นสมาธิคือจิตตั้งมั่นในความสงบนั่นล่ะ สงบปราศจากความคิดปรุงแต่งในความสร้างคนนั้นฮักผู้นี้อีนั่นเป็นจังซั่นอีนี่เป็นจังซี่แล้ว เนี่ยก็เอิ้นสงบจากความคิดปรุงแต่งในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยากให้ผู้นั้นเป็นจังซั่นจังซี่เป็นแบบนี้มีนั่นได้นี่เป็นนั่น บัดนี้มันสิบ่สนไผมันสิอยู่แต่มัน นะง่ายๆเอาทวนหายใจเข้าเหลือบตาลงไปจักน้อยนึงก็หายใจเข้าโลด มันก็ตึ๊บขึ้นมาโลดง่ายๆบัดนี้นิ่มๆนวลๆเนิบเนิบเนิบขึ้นมาโลด จับจุดถือก็ง่ายๆเลยล่ะเป็นบ่นี่
หลวงพ่อบ่ใครนั่งสมาธิเป็นดิแห่งมีแต่
ฮะ
ไปท่านไปหยังอยู่แห่งนั่งสมาธิบ่ใครได้
ท่านก็ยังเว้าพื้นกันคือเก่าแหละอันนี้มันสิตัดความคิดจักบ่ล่ะ
นั่นล่ะแม่นอยู่ ท่านเฮ็ดหยังอยู่แต่ว่าแห่งเฮ็ดจังซี่บ่ได้เลย
พวกเจ้ามันบ่ทันได้ถึงคำว่าบุญแท้ๆบุญแท้ๆมัน
จ้า จ้า
เกิดจากความสงบอิ่มเอิบปลื้มใจในเจ้าของที่ต่างหาก
จ้าแม่นอยู่
ไปทานเท่านั้นทานเท่านี้ไปเว้าอ้างกัน
แม่นไปทานอยู่หยังบ่ได้หยังจังแนว
ได้อยู่แต่ว่าพวกเจ้าน้อมเข้ามาบ่เป็นซื่อๆบุญอันเกิดจากการให้ทาน ทานก็อย่าแลกของแต่ว่า อย่าแลกของ อย่าไปแลกความรวยอย่าไปแลกให้ผู้นั้นเป็นนั่นให้ผู้นี้เป็นนี่โอ้ยสาธุเด้อผู้ข้าพ้นทุกข์พ้นยากให้เถิดขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไป ให้ลูกเต้าและหลานสอบได้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นครูเป็นนั่นเป็นนี่ไป มันเลยบ่ถึงความสงบเพราะพวกเจ้าเอาความคิดพวกเจ้าไปแลกนั่นแลกนี่
แม่น
บัดนี้บุญอันเกิดจากการให้ทานทานแล้วไม่หวังผลในทานบ่อยากได้หยัง บ่มีจิตผูกพันในทานบ่ระลึกนึกถึงว่าสิได้ตามนั่นสิได้ตามนี่บ่นอเห็นบ่ล่ะ กูสิได้บุญบ่นอนั่นนี่บ่นอบ่ต้อง ทานปึ๊บขาดออกจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นความคิดมันถูกตัดออก มันก็กลับมาสงบในใจของเอง นั่นแหละบุญคือตัวจังซี่ แต่ว่าความสงบแปลว่าความเย็นเด้อเย็นในหัวใจไม่กังวลไม่เร่าร้อนในความอยากได้อยากดีเด้อ ตัวนี้ต่างหาก บาดนี้ อุทิศบุญก็มันบ่ไปดอก เพราะพวกเจ้าแลกนั่นแลกนี่ หวังผลในทานเอิ้นว่าไปแลก เอาของน้อยไปแลกของหลายเด้พวกเจ้าคิดเบิ่งดีๆเด้ เห็นบ่ล่ะ
จ้ะ
แลกให้ถูกแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่ง เงินร้อยเงินพันเงินหมื่นมันสิไปคุ้มกันอยู่บ่ครับเนาะ
จ้ะ
แลกเอาของน้อยไปแลกของหลายอยากบ่ มันบ่แลกแต่นั้นบัดนี้อยาก เป็นเศรษฐีอยากมีอำนาจบ่อยากเจ็บบ่อยากไข้บ่อยากป่วยอยากมีอายุยืนเกิดไปชาติใดก็ให้ร่ำให้รวยบ่โอ้ยนี่ธรรมดาบ่เป็นหยังสิไปเกิดอีกอยู่ ทานบ่ดับทุกข์มีแต่ทานเพิ่มทุกข์
ว่ามีก็อยากมาทานนะหลวงพ่อ
บัดนี้เฮ็ดเอาง่ายๆนี่
ว่ามีในตัวเจ้าของแล้วก็อยากมาทาน
<laughs> ทานแล้วก็ปรารถนาหวังไปก็เกิดใหม่อยู่เพราะท่านพุทธเจ้าบ่ได้สอนให้พวกเฮากลับมาเกิดอีกมันทุกข์
หาทานอยู่แต่ว่าแห่งนั่งสมาธิเฮ็ดหยังก็บ่ได้เทศก็บ่ได้แห่งหาทานอยู่
<laughs>
บ่ได้จักโต
ได้อยู่ดอกมันบ่สูญหายดอกทานเฮาแต่ว่ามันบ่ไปหาผู้อื่น
สิ
มันบ่หายมันเป็นของเฮาคือเก่าเฮาเป็นผู้เฮ็ดมันสิไปไสเดี๋ยวนี้
จ้ะ
ผมเคยนั่งได้สองเที่ยครับ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าหยังครับ ที่แรก นั่งไปแล้วก็ เห็นสีขาว เห็นสีขาวไปทั้งหมดเลยครับแล้วก็ทุกอย่างเงียบหมดเลย
เออนั่นแหละ
บ่ได้ยินหยังครับ
นั่นแหละมันเอิ้นว่าหยังบัดนี้มันเฮ็ดต่อเนื่องบ่ละบาด
อันที่ ประมาณ ผ่านมาอีก3 ปีครับ
พูดน่ะ มันบ่ต่อจักเม็ด
บัดที่นี่อีก3 ปีผมก็เลยมาลองนั่ง แต่ก่อนผมไปอยู่วัดครับ แล้ววันที่นี่อันนี้ผมนั่งอยู่บ้านนี่ครับที่เห็นแสงสีขาวนี่ แล้วก็ทุกอย่างเงียบหมดเลย แล้วก็อันที่สองก็คือว่าผมไปนั่งอยู่วัด แล้ววันที่นี่มีครูบาอิหยังเพิ่นกำลังเผาบาตรนี่ไหมครับเผาบาตรทางข้างอยู่ข้างผมเนี่ยที่ผมนั่งในเต็นท์ บัดที่นี่นั่งไปนั่งมา มันก็คือฟึบ ออกมาคือแบบ ผมมาเห็นตัวเจ้าของนั่งอยู่ต่อหน้านะครับ ผมก็ยืนอยู่ ร่างกายผมก็นั่งอยู่ แต่ว่าผมรับรู้ถึงการพูดคุยของครูบาที่เพิ่นเผาบาตรอยู่ไหมครับ ผมเลยเอ้าเอ๊ะเป็นอิหยัง
มัน
บัดนี้ที่นี่ผมก็เลยย้าน ปุ๊บผมก็เลยสะดุ้งตื่นตื่นปุ๊บผมเก็บเต็นท์ผมลงมานอนข้างล่างเลยครับ
นิมิตธรรมดานี่แหละ มันบ่มีผู้บอกแนะสอนเจ้ามันก็เลยพากันขาดช่วง พวกเจ้าเลยบ่เข้าถึงคำว่าสงบแท้ๆ เลยบ่เข้าถึงสิ่งทั้ง ความสงสัยเลยข้ามบ่ได้เลยกลายเป็นย้านเป็นหยังไปล่ะ
แม่นครับผมเห็นเจ้าของเองนี่ล่ะ
นั่นแหละนิมิตธรรมดานี่แหละมันสิตั๋วให้เฮาย้านตายย้านเข้าร่างบ่ได้มั่งย้านนั่นย้านนี่มั่งมันเลยพากันเลิก
แต่บัดที่นี่ผม พอผมสะดุ้งตื่น ผมเลยเปิด ไอ้เต็นท์ออกมา ผมก็เลยมองไปหาครูบา เอ้าครูบาเพิ่นก็นั่งบอก คำเดียวกันเนี่ยครับ
<laughs>
บัดนี้ผมก็เลยงงเอ้า เห็นเจ้าของผู้หนึ่งนั่งผู้หนึ่งยืน
นิมิตธรรมดานี่แหละบ่ต้องไปงงมันดอกปล่อยทิ้งให้เบิด
แล้วถ้าขั้นตอนต่อไปต้องเฮ็ดจั่งใดครับอาจารย์
บ่ขั้นตอน เวลาเฮาปฏิบัติทุกครั้งให้เหมือนกับเริ่มหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่แค่รู้อยู่กับลมหายใจคือเก่าจะไปคิดถึงอดีตอดีตเราเด้ที่เว้ามานี่แม่นบ่ล่ะ มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว บางทีเฮาก็อยากสงบอยากเห็นขาวๆคือเก่ามั่ง อยากเป็นแบบเก่ามั่งนี่เอิ้นว่าอดีต ปฏิบัติทุกครั้งน่ะแค่ให้รู้ลมหายใจเข้าออกแค่นั้นเองอย่างอื่นๆมันสิเกิดหยังก็สร้างให้เห็นซื่อๆห้ามนำเข้ามาคิดแต่นำมาคิดเห็นบ่ย้าน กล้ากับกลัวเกิดขึ้นเลยล่ะ
เราช่วงนี้เราสิได้เดินปัญญาครับ
ให้พวกเจ้าทำความสงบซะก่อนอย่าเพิ่งเดิน <laughs> มันก็ไปพร้อมกันอยู่แล้วถ้ารู้ลมเข้ารู้ลมออกนั่นนะมันเดินไปพร้อมกันแล้ว อันใดที่เฮาบ่นำเข้ามาคิดแต่ว่าเห็นอยู่ นั่นแหละเอิ้นว่าเดินปัญญาก็ดีเห็นความเกิดเห็นความดับคือเวลาเฮาคิด สมมติว่าอยู่ในลมหายเข้าใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าไปคิดถึงบ้านปุ๊บดึงกลับมาเลยนั่นแหละเอิ้นว่าเห็นเกิดความเกิดดับ มันเร็วอันนี้ พระเจ้าไปจิตไปฝึกให้มันตั้งมั่นซะก่อนอย่าเพิ่งว่าเอาปัญญา อยู่เรื่อยๆมันสิเกิดขึ้นเอาเองดอกสิฮู้เอาเองดอก
ปัญญามันนี่เกิดขึ้นได้ต่อเมื่อหยังครับ
มันสงบ มันสงบก่อนสงบแล้วก็สิรู้จักดอก ปัญญาคือรู้ความอนิจจัง
สงบนี่กิริยาท่าทางหรือว่าอาการเป็นแบบใดครับ
สงบเนี่ยสงบทั้งใจเฮาบ่คิด แล้วเฮาสิเห็นหลายๆอย่างเคลื่อนไหว หลายๆอย่างที่ว่าเคลื่อนไหวนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นดับไปบ่มีหยังจีรังยั่งยืน คำว่าหลายๆอย่างนี่แม้แต่ลมก็คือกันเดี๋ยวก็พัดมาเดี๋ยวก็เซาพัดนี่ก็เอิ้นปัญญาคือกัน เดี๋ยวจะไปฝึกให้มันตั้งมั่นซะก่อนจะเพิ่งถามเอายอด ถ้าพื้นฐานบ่มั่นคงบ่แข็งแรง มันสิรองรับยอดคือว่าปัญญานั่นบ่ไหว ไปทำจิตให้มันตั้งมั่นตั้งมั่นนี่ตั้งมั่นในลมก็พอเด้อ อยู่กับลมได้อยู่กับลมเข้าอยู่กับลมออกเท่านั้นเด้อ อย่าเพิ่งถามเอายอดมันบ่ทันได้ได้ดอกเว้าไปก็บ่รู้เรื่อง เด้อให้ไปตั้งมั่นแล้วเฮาสิเห็นลม
แต่ครูบาอาจารย์บางองค์มันสอนเราเนาะ เพิ่นว่าถ้าเป็นแบบนี้เราต้อง เดินปัญญาไป
มัน
หนึ่งก็คือว่า
เป็นหน่อยๆนึงเขาเดินปัญญาเขาจนว่ามั่นคงแน่นิ่งพุ่น เจ้าเป็นหน่อยๆนึงนี่
ไอ้ของผมที่ผมบอกให้ครูบาอาจารย์ฟังแล้วเนาะ
เออ เออ
บางคนเพิ่นเป็นจารย์แล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นเป็น10 พรรษาแล้วเพิ่นก็ยังบ่เคยนั่งได้แบบนี้นะครับ
เออบ่เคยก็สร้างเพิ่นดอกนะ ภาษาของส่ำนี้แต่ว่าขอให้เฮาอยู่รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอด แม้กระทั่งยืนเดินนั่งนอนนี่ทำความสงบได้คือลมหายใจเฮากับใจเฮาบ่คิดออกไปอยู่เป็นแน่หนึ่งเดียวกันได้ซะก่อน เดี๋ยวมันสิเป็นเอาเองดอกอันตัวนั้น อย่าเพิ่งถามเอายอดมันอันนิมิตธรรมดานี่เด่นบ่ต่างจากฝันเด่น คือฝันนั่นอันเจ้าเป็นนั่น บ่ต่างจากฝันดอก เห็นบ่ล่ะ เลยเก็บเอาความฝันมาเลยย้านซื่อเด่น
แล้วสมาธิมันอยู่ตรงไหนครับ
นิมิต สมาธิคืออยู่ที่ความตั้งมั่นคือการบ่คิด อยู่กับลมคำว่าตั้งมั่นนี่แปลว่าลมเข้าลมออกก็พออยู่แค่ลมเข้าลมออกก็พอ เรียกว่าจิตตั้งมั่น คำว่าตั้งมั่นนี่จะเข้าใจบ่ว่าบ่คิด อยู่กับลมเนียนแน่นิ่งเป็นลมอันเดียวกันคือเห็นลมขาวๆเข้าออกเข้าออกแค่นั้นซะก่อน นั่นแหละเดี๋ยวหลายๆอย่างสิเกิดผ่านเกิดผ่านเกิดผ่าน อุปจารสมาธิเป็นจั่งใดอัปปนาสมาธิเป็นจั่งใดอย่าเพิ่งให้เจ้าตั้งมั่นให้มันได้ทั้ง ยืนเดินนั่งนอนซะก่อน
ถ้าเฮ็ดได้แล้วมันสิเป็นจั่งใดต่อครับบัดนี้
โอ้ยอย่าเพิ่งถามเอาเจ้าเฮ็ดบ่ทันได้ได้ต่อไปก็บ่มีผล
ต่อไปมีผลนี่ครับมีผลต่อความคิดเวลาผมได้แบบ
นั่นแหละเขาเอิ้น
เกิดภาพนิมิตขึ้นมา แล้วผมจั่งสิได้รู้ว่าผมอยู่ขั้นตอนไหนหรือว่าอุปะ
บ่ทันได้ได้ดอกเดี๋ยว นี่แหละที่เฮาสิเกิดกลายเป็นคนฟุ้งซ่านเพราะเฮาไปเอาความรู้จำไปเอาสัญญามาคิดปรุงแต่งถ้าเจ้ารู้อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันเรื่อยๆแล้วเจ้าฟังหลวงพ่อไปเรื่อยๆเจ้าสิเข้าใจเอง บ่ เจ้าสิเข้าใจเองดอกเวลา
ผมก็ฟังมาหลายหลวงพ่อเด้ครับ
อันเฮา ตอนนี้ยังละอารมณ์โกรธได้อยู่บ่
แต่ปุถุชนธรรมดาครับต้องมี
นั่นแหละเอิ้นว่าบ่ได้เด้อต้องยอมรับต้องยอมรับว่า
ผมก็ยอมรับอยู่เด้ครับปุถุชนธรรมดาต้องมี
ต้อง ยอมรับว่าบ่ได้บัดนี้เลยว่าสมถะเฮาบ่ทันแข็งแรงพอคือรู้ลมเข้ารู้ลมออกบ่ทันได้แน่น
แม่นครับเนี่ย
นั่นแหละอยากให้แน่นตัวนี้ก่อนนี่แหละสมาธิโดยจิตตั้งมั่นในความสงบ ตั้งมั่นในลมเข้าตั้งมั่นในลมออกซะก่อน บัดนี้เฮาสิค่อยๆเห็นความคิดมันสิช้าลงช้าลงดอก
นี่แหละครับผมอยากให้ว่าอาจารย์
เวลาเฮาโมโหปุ๊บดึงปั๊บจังซี่
แบบอธิบายแบบเข้ามา ซาออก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 
อันนี้แหละเจ้าถามเอาปัญญาเลยเจ้าถามเอายอดเลยเจ้าถามบ่ถึง เจ้าให้ไปอยู่กับลมให้มันแน่นิ่งซะก่อนแล้วก็มันสิค่อยๆซึมลึกค่อยๆเห็น อ๋อมันเป็นแบบนี้อ๋อมันเป็นแบบนี้ในตัวเอง
ถ้าผมบ่เห็นปัญญาหรือบ่เห็นยอดแล้วผมสิรู้ได้ไงว่าตอนนั้นผมบ่ทันได้ถึง
อ๋อบ่รู้ อย่าเพิ่งบอกเอายอดมันให้เจ้าแน่นิ่งคืออยู่กับลมได้อยู่กับลมได้ เกิดหยังขึ้นก็สร้างเจ้าสิบ่ค่อยคิดเข้าใจบ่ล่ะสิบ่ค่อยคิดเลยเป็นสักแต่ว่าเห็น เห็นเขาเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เฮาอยู่นิ่งอยู่กับลมอย่างเดียวซะก่อน เดี๋ยวเฮาสิค่อยเข้าใจเขาเองดอก ว่าเขาเฮ็ดหยังเอ๊ะมันก็เรื่องของเขาบ่แม่นเรื่องของเฮา เฮาสิไปยุ่งวุ่นวายหยังกับเขามันสิกลับเข้ามาลมคือเก่าเข้าใจบ่ล่ะ อันนี้แหละปัญญาก็เลย เจ้าสิถามเอายอดมันผมฮู้ได้ว่าผมละได้ผมฮู้ได้จั่งใดว่าได้ขั้นใดบ่ต้องถ้าเพิ่งมีขั้นเด้อมันสิเอาสัญญาตัวนี้
มันบ่แม่นครับผมบ่ได้ถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ฮอดขั้นใดก็คือว่าผมอยากรู้ว่าความรู้สึกของแต่ละขั้นเนี่ย มันสิเป็นแบบใดครับ
นั่นแหละขั้นนั่นแหละเจ้าจะพึงไปความรู้สึกของแต่ละขั้นให้เจ้ารู้อยู่กับลมเข้าออกซะก่อนทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอนมืนตาพร้อมหลับตาก็มีมั่ง มืนตาก็มีมั่งเด้อ
ตอนไหนจิตเฮาสิรวมครับ
ตอนที่อยู่ลมได้นั่นแหละเอิ้นว่าจิตรวม ตอนที่เฮาอยู่แค่กับลมได้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมนั่นเอิ้นว่าจิตรวมเด้อ อันที่เจ้าเป็นนั่นน่ะมันตัดหลับซื่อๆดอกอันนั้นน่ะมันตัดหลับท่านเลยเอิ้นว่าจิตรวมจิตรวมต้องมีสติรู้ตัวตลอด บ่ว่านอกบ่ว่าในเด้อ เอาละพ่อเป็นจั่งใดผู้นั้น เข้าใจแล้วบ่
อันนั้น
พอได้
นั่นแหละเฮ็ดแบบนั้นแหละบัดนี้ยืนเดินนั่งนอนเด้อให้อยู่กับลมให้มันได้เด้อ
ครับ
ลาพระอาจารย์ตัวเนาะ
ไป
ไกลจ้ะ
ฝึกได้ยายนี่เป็นอยู่บ่นี่ บ่เป็นซ้ำ
ยายนี่บ่เป็นซ้ำมากินมาทานได้อยู่บ่ได้หยังจังแนว
โอ้ยเนาะก็ให้มันได้